ฉันก็รักเธอมาต้องนานแล้ว และก็รักเธอมากจนล้นใจ เธอทำไมยายเธอไม่เคยแล ไม่เคยมอง เธอก็รักเพียงแต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเรา เธอรักเขา โอ้ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน ทำได้เพียงแค่ทำใจ ความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตา โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำ ดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไปเขาทำร้ายย้ำย้ำซ้ำซ้ำเติมอยู่ โอ้ใจเอ่ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ่ย โอ้ใจเอ่ย ทำไมเจ็บไม่จำ เจ็บยังไงก็รักเธอ ช้ำยังไงก็รักเธอ ใครจะพูดยังไงก็รัก ใช้ได้เปล่า ป้ากรรณจำเนื้อเพลงทั้งนั้นเลยไม่มีเนื้อเพลงเลยนะ อาจจะพลาดมั้งนิดๆหน่อยลุกๆลั่นๆก็ต้องให้อภัยป้ากรรณมั้งนะ พอร้องปากเปล่ามันจำยากนะ เป็นเพลงวัยรุ่นและเป็นเพลงใหม่ด้วย ป้ากรรณก็ทำได้เท่านี้นะคนแก่เนอะรักทุกคนเลยขอบคุณมากๆที่กดติดตามป้ากรรณเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามนะ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ป้ากรรณไม่คิดเลยว่าเพื่อนๆน่ะจะติดตามป้ากรรณมากมายถึงขนาดนี้ไง ดีใจมากๆเลยโห เป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดอ่ะ สู้ตายเลยเนี่ย จริงๆ สู้ตายกับชาว TikTok ทุกคนเลยจริงๆ ป้ากรรณ ป้ากรรณไลฟ์สดป้ากรรณก็ชอบร้องเพลง ให้ชาว TikTok ฟังเนอะ เดี๋ยวจะร้องเพลงอีกสักเพลงหนึ่ง เปรียบเธอเป็นผีตายโหง ฉันก็เป็นดังโลงไม้ยาง โชคชะตานำพาเข้าข้าง ให้โลงยางพบกับพี่เนา พี่เนามันข่าวลงภู นุ่มจอหูคู่กับพี่เปรต ไม่ใช่ยายานาเดช เธอก็เปรตฉันก็เลว เธอ เธอเป็นคนที่ไม่สวยอะไร ฉันเป็นคนไม่ล้อมากมาย ฉันเองก็ผ่านผู้ชายมาเยอะ ฉันเองก็หลอกฟันผู้หญิงมาเยอะ มีคนมากมายเจ็บช้ำเพราะสองเรา เธอเห็นไหม เรามีอะไรคล้ายๆกัน เธอรู้สึกบ้างไหมว่าเธอนั้นเลว เราสองคนแหลกเลวไร้ซึ่งความดี คงไม่มีอะไรเหมาะสมทำกับเราเราสองคนนรกส่งมาคู่กันคู่ของเธอกับฉันคู่คนเลวๆเธอเห็นไหมว่าเราสองคนคู่กัน นี่ป้ากรรณจำเนื้อเอานะอืมลองปากเปล่าเนี่ยต้องอาศัยความจำมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าป้ากรรณก็จะมาคุยอีกนะขอให้ทุกคนโชคดีนะปีใหม่ปีหกสี่เนี่ยให้โชคดีทุกๆคนเลยนะขอให้ร่ำรวยทุกคนที่มากดติดตามป้ากรรณขอบคุณมากๆเลยรักทุกคนขอบคุณอีกสักครั้งขอบคุณชาว TikTok ทุกคนที่กดติดตามป้ากรรณซ่องแสนกว่าไม่ใช่วิวน้อยเลยขอบคุณมากๆยอดวิวไล่ล้านมากเลยมียุคคลิปเจ็ดล้านเจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดล้านสี่แสนแล้วก็มา ลงได้ประมาณแปดชั่วโมงนี้ ยอดวิวล้านกว่าเร็วมากตอนนี้ก็เกือบจะสองล้านแล้วนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณมากๆเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามป้ากรรณใน YouTube นะ กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อนๆโอเค เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลยทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังว่ามันช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันถ่ายเราเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายจะหาเขาว่าคออ่อนแล้วล้อกันตายต้องคายเสียดายงั้นตั้งสติทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆจะให้เขารู้ว่าเราเมาได้กี่เฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตานี่โอ้ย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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่ทำไมมันเมาอย่างนี้ เจอไปสองสามทีโคตรดีรู้เรื่องเลยทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังว่ามันช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้